นี่คุณ ฉันว่าเราต้องคุยกันสักทีนะ เรื่องพฤติกรรมของคุณอะ ก็วันๆคุณไม่ทำอะไรเลยอะไม่ทำงานทำการเอาแต่ดูบอล
แม่ผมยังไม่ว่าผมสักคำเลย นี่ซักผ้าอะไรของคุณเนี่ย แม่ผมเขาอายุปูนนี้แล้วเขายังซักสะอาดกว่าคุณอีกอะ เฟรม คุณส่งเสื้อผ้าผมกลับไปให้แม่ผมทำไมอะ
ไม่เห็นคุณบอกว่าแม่คุณซักดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอ ก็เอากลับให้แม่คุณซักสิ
จะไล่กันแบบนี้ได้ไงอะนี่ก็บ้านผมเหมือนกันนะ
บ้านมึงเหรอ ค่าเช่ามึงก็ไม่เคยช่วยกูจ่ายสักเดือน แล้วแม่มึงดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอ มึงก็กลับไปอยู่กับแม่มึงเลย ไป
ไป เออส่ง ไป วิ่งหน่อยดิวะ เล่นไม่วิ่งเลยโคตรขี้เกียจเลย
เออขี้เกียจจัด
เล่นกันเป็นปะวะเนี่ย กูลงไปเตะแทนแม่งเลยดีไหม
เออเตะบอลนะ
เตะเมียกูนี่แหละแม่งไม่กลับมาสักทีหิวชิบหายไม่หิวเหรอ สั่งอะไรมากินก่อนดีกว่าไหม ไง
ยิง
โอ้ย เกือบแล้วมึงหูเอ้ยไม่งั้นมึงสอง
อ้าวแบงค์
อ้าวเฟรม สวัสดีเพิ่งเลิกงานเหรอ
แล้วนี่กินอะไรกันหรือยัง
ผมไอ้แบงค์กินแล้วอ่ะ ถ้ารอคุณคงไม่ได้กินพอดีอ่ะ เฮ้ย นี่คุณซื้อผลไม้มาด้วยเหรอ เอาไปล้างแล้วก็เอามาวางที่โต๊ะให้หน่อยนะ
เออเจ เดี๋ยวคุณตามเฟรมไปในห้องครัวหน่อยนะ
เฮ้ย อะไรอีกวะคนจะดูบอล แบงค์เดี๋ยวมานะ กำลังสนุกเลย เฮ้ย มีอะไรคุณ คุณไม่เห็นเหรอว่าผมดูบอลอยู่อ่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรจะคุยไว้คุยวันอื่นก็ได้
ไหนคุณบอกว่าแบงค์จะกลับบ่าย 3ไง นี่มัน5 โมงเย็นแล้วนะ วันๆจะไม่ทำอะไรกันเลยเหรอจะเอาแต่ดูบอลหรือไง
ที่คุณอย่าเยอะได้ปะ แม่ผมก็ยังไม่ยุ่งเลย นี่คุณจะยุ่งอะไรอ่ะ จะไปไหนก็ไปไป อารมณ์เสียว่ะ แม่งคนจะดูบอล เป็นไงบ้างวะไอ้แบงค์
ยิงแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
โคตรสะใจแม่ง กูว่าเดี๋ยวมีอีกลูกมึงคอยดูอะ อย่างนี้ ไม่งั้นมีสอง
นี่คุณ ฉันว่าเราต้องคุยกันสักทีนะ เรื่องพฤติกรรมของคุณอะ
อะไร ผมไปทำอะไรให้คุณอีก
ก็วันๆคุณไม่ทำอะไรเลยอะไม่ทำงานทำการเอาแต่ดูบอล แล้วอย่างนี้สิ้นเดือนจะเอายังไง ไหนจะค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าจิปาถะ คุณเคยคิดบ้างไหม
เอ้า คุณก็จ่ายไปดิ คุณจะมาบ่นทำไมอ่ะ ที่ผมหยุดอยู่บ้านเป็นปีๆนะ แม่ผมยังไม่ว่าผมสักคำเลย
คุณ แต่นี่คุณโตแล้วนะ คุณมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว
โอ้ย คุณจะบ่นทำไมเนี่ย งี่เง่าน่ารำคาญ นี่มันเวลานอนนะ ถ้าคุณอยากจะบ่นมากอ่ะ คุณก็ไปบ่นนอกบ้านนู่นไป ปิดไฟด้วยนะ เฟรม เฟรม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย นี่ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ นี่คุณจะนอนไปถึงไหนเนี่ยฮะ
เจ เฟรมรู้สึกไม่ค่อยสบายอะ เฟรมปวดหัว เดี๋ยวเจสั่งอะไรกินไปก่อนนะ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ แม่ผมก็ป่วยแทบตายอยู่แล้วอ่ะเขายังไม่เคยปล่อยให้ผมหิวเลย แล้วนี่มันอะไรวะ นี่คุณเป็นเมียภาษาอะไรเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยอะ
เฮ้ยเจ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมถึงได้รกแบบนี้ทุกๆวันน่ะ ฉันเป็นเมียนะไม่ใช่แม่บ้าน ที่จะได้ทำความสะอาดให้ทุกๆวันแบบเนี้ย
อะไรวะ กลับมายังไม่ทันไรก็บ่นแล้วเหรอ หัดอยู่แบบอารมณ์ดีบ้างได้ปะ นี่อะไรอ่ะ คุยกันทีไรอารมณ์เสียตลอดเลย น่ารำคาญที่เป่ง ทีแม่ผมอ่ะเขาทำมาเกือบ30 ปีแล้วเขายังไม่เห็นบ่นสักคำเลย
นั่นมันแม่คุณไม่ใช่แม่ฉัน ที่จะได้ทำให้แบบนี้ทุกๆวันน่ะ เห็นใจกันบ้าง
น่ารำคาญว่ะ บ่นแม่งอยู่ได้ นอนแล้ว เก็บเองแล้วกัน
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยเจ
นี่ซักผ้าอะไรของคุณเนี่ย ให้มันสกปรกกว่าเดิมอ่ะ แม่ผมเขาอายุปูนนี้แล้ว เขายังซักสะอาดกว่าคุณอีกอ่ะ คุณซักใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ เฟรม คุณส่งเสื้อผ้าผมกลับไปให้แม่ผมทำไมอ่ะ
เห็นคุณบอกว่าแม่คุณซักดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอ ก็เอากลับให้แม่คุณซักสิ จะให้ฉันซักทำไม
แล้วข้าวของเครื่องใช้ผมอีกอ่ะ มันหมายความว่าไง
ก็หมายความตามที่คิดนั่นแหละ รู้แล้วก็ออกไปได้ละ แล้วก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เห็นแล้วโคตรเสียสุขภาพจิตเลยว่ะ
เฮ้ยเฟรม จะไล่กันแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่ก็บ้านผมเหมือนกันนะ
บ้านมึงเหรอ มันบ้านมึงยังไง ค่าเช่ามึงก็ไม่เคยช่วยกูจ่ายสักเดือน ส่วนค่าน้ำค่าไฟนะ มึงก็ไม่เคยช่วยกูแม้แต่บาทเดียว แล้วแม่มึงดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอ มึงก็กลับไปอยู่กับแม่มึงเลย ไป
เฟรม เฟรมใจเย็นๆก่อนนะ พี่ขอโทษ พี่สัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย พี่จะตั้งใจทำงาน เก็บเงิน จ่ายค่ารถ จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าน้ำ จ่ายค่าทุกอย่างเลยอะเฟรมอย่าไล่พี่เลยนะ พี่ขอร้อง
อย่ามาจับ ตอนเนี้ยมึงจะไปไหนก็ไปเลยนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก มึงจะทำอะไรก็ไม่ต้องมาบอกกู น่ารำคาญ
เฟรม เฟรม โถ่เอ้ย